สวัสดีจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมแตงกวาอีกรุ่นหนึ่งที่เพิ่นกำลังปลูกสำรองไว้เนาะพี่น้องจ๋าแตงกวาอีกหนึ่งรุ่นเนาะพี่น้องเนาะกำลังกำลังได้ผูกยอดอ่าผูกยอดเนาะเพื่อนๆเนาะนี่ หลายร่องอยู่ กำลังผูกยอดเดี๋ยวยายกบพาเพื่อนๆถ่ายถ่ายไปเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆเนาะถ่ายไปเรื่อยๆแตงกวาเพื่อนก็จะปลูก เล็กๆน้อยๆผสมผสานกันไปเนาะเพื่อนๆเนาะผสมผสานกันไป เหมือนที่ยายกบบอกเป็นเกษตรพอเพียงเนาะพี่น้อง มีอันนั้นนิดมีอันนั้นหน่อยหลังจากที่ชมถั่วฝักยาวแล้วก็มาชมแตงกวากันเพื่อนๆเดี๋ยวเวลาอ่าแตงกวา ออกลูกออกหน่วยเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวยายกบจะพาเพื่อนๆมาชมอีกตอนนี้ก็เนี่ยมุด <laughs> มุดมาเพื่อนๆมุดมาพาเพื่อนๆชมมุดมาแตงกวาเนาะเพื่อนๆเนาะแตงกวา ก็โตเร็วเด้อเพื่อนๆแตงกวาบ่ได้ใช้เวลานานเท่าไหร่เนาะเพื่อนๆเนาะกำลังงาม กำลังผูกยอด ใช้เวลานะ แตงกวาใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งเนาะเพื่อนๆเนาะเดือนหนึ่งก็จะได้เก็บอันนี้ก็โอ้ดู มะเขือพวงพี่น้องจ๋าออกดอกดกดก ยายกบมุดไปทั่ว ผ้ามุดออกมาเพื่อนๆมุดออกมา ถ่ายมาเรื่อยๆมุดออกมาแตงกวาก็หลายร่องอยู่เนาะเพื่อนๆเนาะถ้าถ้าได้ ออกลูกแล้วได้เก็บหน่วยแล้วก็คงจะได้ผลผลิตหลายอยู่ถ้าเขาดกเนาะเพื่อนๆเนาะนั่นก็จะกบจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดู มาเรื่อยๆ พาชมสวนแตงกวา ลกทั้งนี้มีทั้งแตงกวามีทั้งมะเขือเด้อเพื่อนๆเด้อมะเขือเปราะเนาะมะเขือ มะเขือเปราะอันนี้ก็ กำลังโตเนาะเพื่อนๆเนาะมะเขือกำลังเติบโต มีอันกำลังงามเพื่อนๆเนาะนี่กำลังงาม มะเขือมะเขือกำลังสวยงาม เป็นลูกแล้วก็มีเด้อเพื่อนๆอันนี้ถ่ายให้ดูเพราะว่าเพิ่นจะปลูกเป็นสลับกันเนาะเป็นรุ่นๆไปเนาะเพื่อนๆจ้ะเป็นรุ่นๆเป็นล็อกๆมาดูมะเขือที่โตแล้ว ที่โตแล้ว นี่ ออกดอกแล้วทั้งนี้ออกดอกแล้วเพื่อนๆ ฝั่งทางนี้ออกดอกเป็นลูกแล้ว เนี่ยยายกบจะพาเพื่อนๆมาถ่ายให้ดูให้เห็นเห็นยาวๆเลยเนาะเพื่อนๆเนาะนี่ ทั้งนี้เป็นลูกเป็นผลแล้วได้เก็บได้เก็บผลผลิตแล้วเนาะเพื่อนๆจ๋าเพิ่นจะปลูกสลับกันไปเนาะปลูกสลับกันไปเล็กๆน้อยๆเพื่อนๆปลูกสลับกันไปเล็กๆน้อยๆ ก็จะจะเป็นรุ่นเป็นรุ่นเนาะเหมือนกับว่ารุ่นนี้เบิดเบิดอ่าหน่วยกะรุ่นต่อไปก็ได้เก็บเนาะพี่น้องเนาะรุ่นต่อไปก็ได้เก็บอันนี้ก็จะเป็น ฟางเนาะกองฟางที่เพิ่นอัดไว้เป็นก้อนเป็นก้อนเอาไว้เลี้ยงวัวเพิ่นเนาะพี่น้องจ๋าก็จะมีวัวด้วยเนาะเพื่อนๆเนาะหลังจากที่อัดฟางเป็นก้อนแล้วนี่แหละเอาไว้ให้วัวให้วัวกินหน้าหน้าหน้านาเนาะพี่น้องเนาะหน้านาที่บ่สามารถปล่อยเขาได้ก็จะได้มีอ่าเขาก็จะได้กินฟางเนาะพี่น้องเนาะฟางก็จะเก็บใส่โลงเก็บฟางไว้อย่างดีเนาะพี่น้องเนาะบ่ให้ถูกบ่ให้ถูกฝน มาชมมะเขือกันต่อเพื่อนๆโอ้ออกลูกแล้วออกดอกกำลังดกๆเนาะนี่ก็พาเพื่อนๆมาชม บรรยากาศทุ่งนาเด้อวันนี้เด้อเพื่อนๆมะเขือก็กำลังออกลูกสวยๆนี่เพื่อนๆโอ้ สวยๆมะเขือ ดกๆ โอ้สวยงาม มีกังหันด้วย <laughs> กังหันลม